นี่ออกมาหน้าครับ หลังจากที่เมื่อได้ออกมาตั้งโดนครับ แต่เมื่อวานกาครับกาเริ่มยาวแล้วครับ ช่วงนี้ฝนตกสามมือแล้วครับ ไปมาลำบากหน่อยครับ ฝั่งตรงข้ามเขาเจ้าดำเรียบร้อยครับ ดำอยู่สองงานครับ นอกนั้นบ้านเอาเบิดครับ ทางพี่เป็นกวานครับ กลางเดือนหน้าครับ ได้ดำแท้ครับ กลางเดือนหน้า แต่ว่ากามันจะห่างแนกหน่อยครับ มันบ่เกิด ได้ว่านสองสองแปลงนะครับ กา แปลงนี้ยังมาขังน้ำใส่ครับ โอ้ล่ะครับน้ำมะขาวผมมองมองสีดำไปครับ ดำอยู่สี่ไร่ครับ ดำหลายกว่าหันบ่ได้ครับ เมื่อย ดำพ่อได้ ได้เขาได้หลายจักหน่อยครับ ดำกับว่านต่างกันหลายเลยครับ พ่อใหญ่เราเกี่ยวหญ้าไปให้งัวครับ บรรยากาศมีขี้ฟ้าครับ ถ้าสิตกก็ตกช่วง ตอนแรกครับ สามโมงสี่โมงแรงนะครับ ว่าซั่นก็ทุ่มสองทุ่มครับ ออกมาส้มกาครับ กลางเดือนหน้าได้ ได้ลงมือดำเลยครับนี่